สวัสดีครับผมเดชา ชาสงวนครับแชมป์หมอแคนแห่งประเทศไทยปี 2541 และปี 2545 นะครับ ต่อเนื่องกันกับ ที่ผมเคยแนะนำ การเป่าโหวดเบื้องต้นนะครับเป่าโหวดเบื้องต้นเป่าจังใด ให้มันม่วน เนาะ เป่าจังใดให้มันดี เป่าจังใดบ่หน้ามืด เป่าจังใดให้ลมเสียงที่เวลาเราเป่าโหวดออกมาให้มันบ่กระแทกเสียงหลายนะครับ หลายๆท่านอาจจะเฮ็ดตามแล้วเมื่อนี้เป็นคลิปที่2ที่ผมจะสอนเบื้องต้นในการเป่าโหวดตอนแรกผมให้หัดไปแล้วว่าคือการเป่าเฮ็ดปาก น้อยๆเหมือนกับผิวปาก แล้วเวลาเป่าให้มันลงรูตรงๆเฮ็ดปากน้อยๆการปล่อยออกมาค่อยๆปล่อยบ่แม่นปล่อย จังสิมันจะเมื่อยแล้วมันจะหน้ามืดค่อยๆปล่อยลมออกมา บ่ต้องกระแทกนะครับค่อยๆปล่อยลมออกมานะครับผม บาดนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำในการในท่องโน้ตนะครับเบื้องต้นทุกๆเพลงทุกๆเสียง ในการ เล่นดนตรีครั้งแรกเลยผมจะเอาง่ายๆเอาสาธิตไล่โป่งล่างนี่แหละเวลาเราไปเล่นดนตรี เป่าโหวดดีดพิณตีโป่งล่างผมก็จะสอนอันนี้หมดนะเพื่อมันให้เป็นพื้นฐานเดียวกันนะครับ <coughs> อันดับแรกที่เราจะเป็น จำเป็นมากที่สุดในการเรียนเป่าโหวดก็คือสมมติหลังจากที่เราเป่าเป็นเสียงแต่ละช่องได้แล้วเราต้องหัดท่องโน้ตให้มันได้ นะครับอันนี้ตามแบบวิธีของผมเลยนะครับอ้าวเสียงแรก นะครับโหวดมันก็จะมี2ออกเตฟมีซอนลาโดเลมีซอนลาโดเลมีซอนนะครับจะมีสำเนียง อันนี้คือสิบ่มี ฟาแล้วก็ทีนะครับเดี๋ยวส่วนมีฟามีทีเราจังว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ลายโป่งล่างสิมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6ท่อนด้วยกันนะครับ เริ่มจากมีซอนลาซอนลาลา เลโดลาซอนลาลา โดเลมีเลมี มี ลาซอนมีเลมี มี มีซอนลาซอนลาลาเลโดลาซอนลาลา ซอนมีลาซอนมี มี โดเลซอนเลมี มี ซอนมีลาซอนมี มี โดเรซอนเลมี มี เลโดลาซอนลาโดเรมีเลโดลาซอนลาลาท่อนสุดท้ายนี่คือท่องต่อเนื่องกันเลยยาวมาเลย เลโดลาซอนลาโดเรมีเลโดลาซอนลาลา นะครับบ่ยากเพลงนี่ท่อนหนึ่งท่อนสามนี่จะเหมือนกัน แต่เล่นคนละเสียงคนละออกเทปก็จะเป็นเสียงสูง ท่อน4ท่อน5ก็เหมือนกันนะครับง่ายๆจับง่ายๆเดี๋ยวผมขอบอกว่าโหวต กับโน้ตโหวตนี่จะเป็นโหวตคีย์ D minor แต่ว่าอันนี้ผมมาสาธิตเพื่อให้มันเป็นโน้ตมันจะเป็น A minor นะครับให้แต่มันง่ายๆทุกอย่างเขาเอามีซอนลาโดเรเบิดเขาเป็น A minor เบิดนะครับ บาทนี่ มีซอนลาซอนลาลามีเริ่มจากตัวใดก็คือเริ่มมาจากตัวยาวสุดตัวใหญ่สุดนี่เลย นี่ตัวยาวตัวใหญ่สุดมีซอนลาซอนลาเริ่มจาก บัดนี้การใส่ลมบ่แม่นใส่ บ่เอาแบบนี้ให้เอาสมมติว่าลมหนึ่งเป่าออกมานะครับเพราะว่าโบดเป่าได้อย่างเดียวคือเป่าออก เอามีซอนลาลมเป่าออกลมแรกนี่ให้มันได้ยัก3โน้ตก็ได้มีซอนลาจังซี่ก็ได้ จังซี่ก็ได้ให้มันเป็น3ลมมีซอนลา จริงๆแล้วมันต้องเป็น มีซอนลาซอนลาให้เป็นลมเดียวแล้วก็ลาอีกเทื่อนึงให้เอาจังซี่นะครับ จังซี่ได้ค่อยๆปล่อยลมออกมานะครับบ่ต้องปล่อย มันสิเมื่อยค่อยๆปล่อยออกมาเอาใหม่นะครับมีซอนลาซอนลาลา นี่ลองฝึกเบิ่งตามผมเด้อ โน้ตท่อนต่อไปเลโดลาซอนลาลาวิธีการเหมือนกันกับตอนแรก เลเบิ่ง การใส่ลมก็คือกัน นะครับเดี๋ยวเอาเริ่มใหม่ท่อนหนึ่งไม่มีซอนลาซอนลาลาเลโดลาซอนลาลาต่อกันยาวเลยนะครับ ท่อนที่สองไม่หยังมาเนี่ย โดเรมีเรมีมีโดเรมีเรมีโด เหมือนกันหมดเลยการใส่ลมใส่แบบเดียวกันเลยมันจะงงๆนะครับ โดเรมีเรมีมีต่อไปลาซอนมีเรมีลาซอนมีเรมีเสียงสูง ลาซอนมีเรมีลองเบิ่งได้ 3 4จังซี่นะครับ นี่ โดเรมีเรมีมีลาซอนมีเรมีมีเริ่มจากโดเรมีนะท่อนที่2ทั้งหมดเลย นี่ ท่อนที่3เหมือนกันกับท่อนแรกแต่ว่าเป็นเสียงสูง มีซอนลาซอนลาลาเลโดลาซอนลาลาเริ่มจากมีซอนลาซอนลา เอาใหม่นะครับ ต่อไปเลโดลาซอนลาเสียงสูง เลโดลาซอนลาลา ท่อนที่3ทั้งหมดนะครับมีซอนลาซอนลาลาเลโดลาซอนลาลาเอาไหม นี่ท่อนที่4ซอนมีลาซอนมีมีโดเลซอนเลมีมีเอาซอนมีลาซอนมีมีโดเลซอนเลมีกันนะครับ ซอน ซอนเสียงนี่นะครับซอนซอนมีลาซอนมีมี เอาใหม่นะครับ ลมนี่ใส่แบบเดียวกันเบิดเลยผมสิสอนให้ใส่ลมแบบเดียวกันเบิดเลยนะครับมันจะง่าย ต่อไปโดเลซอนเลมีมีโดเลซอนเลมีโดเลซอนเลมีมี หมองนี้การหมุนเด้อเวลาหมุนเราต้องการระยะมันถึกหมุนให้แม่นเพราะว่ามันเริ่มข้ามโน้ตแหน่จักหน่อยมันอยากยากเพราะว่าท่อนพวกนี้มันสิไล่ตามโน้ตมาเลยมีซอนลาซอนลาแต่บัดนี้โดเลซอนมันสิข้ามมาโน้ตหนึ่งแล้วพยายามเวลาหมุนเด้อ หมุนให้มันแม่นแล้วก็เราบ่ต้องกำมันแน่นมากแล้วก็ประคองพยายามประคองหม้องนี้ให้มันอยู่นี่ตามที่ผมบอกไว้ในคลิปแรกนะครับหมุนให้มันอยู่จั่งซี้นะโดโดเลซอนเลมีเนาะ มันอาจจะติด เสียงนี่นำบ่เป็นหยัง ขอมันผ่าน จั่งซี้ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเราเน้นเสียงสุดท้ายโน้ตตัวสุดท้ายเป็นหลักนะครับ โดเลซอนเลมีมี จังซี่นะครับเอาไหมซอนมีลาซอนมีมีโดเลซอนเลมีมีนะครับ มันจะสองรอบนะครับสองรอบต่อกันเอาไหม ท่อนสุดท้ายบัดนี้เลโดลาซอนลาโดเลมีเลโดลาซอนลาลาท่อนสุดท้ายนี่ต่อเนื่องกันเลยยาวเลย บ่ต้องหยุดนะครับ บัดนี้ท่อนสุดท้ายลมการใส่ลม เลโดลาซอนลาคือลมเดียว โดเลมีเลโดลาซอนก็อีกลมหนึ่ง ลาลานี่ก็ใส่อีกลาใส่ลมหนึ่งลาก็ใส่อีกลมหนึ่งก็เป็นทั้งหมด4ลมท่อนสุดท้าย ประมาณนี้นะครับลายโปงลางอ่ะเดี๋ยวผมเอาทั้งหมดให้ฟังอีกรอบหนึ่งต่อเนื่องกันเลยนะครับ ตามผมนะมีซอนลาซอนลาเนาะ อันนี้คือเป่าแบบธรรมดาลายโปงลางนะครับลองไปฝึกเบิงฝึกตาม อันดับแรกหัดเป่า ตามลมตามช่องมันให้มันดังๆแล้วก็อันดับที่2หัดท่องโน้ตให้มันได้มีซอนลาถ้าเฮาบ่เบิ่งโน้ตแล้วบัดนี้เฮามาจำ เสียงจำเมโลดี้มัน เฮาก็สิคล่องเฮาก็สิมาเน้นในการเป่าหม้องนี้เป็นหลักนะครับเอาลองเฮ็ดเบิ่งตามผมนะครับเดี๋ยวต่อไปจังติดตามในคลิปที่3นะครับขอบคุณครับหวังว่าสิ เป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อยนะครับจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมเดชา ชาสงวนนำด้วยครับขอบคุณหลายๆครับ